หลังจากที่เล่น ต่อเนื่อง ลุมมั่วๆมา ก็มีคนขออุลตร้าแมนซาไม่ใช่ซาก้าดิ <laughs> เอ้ยซาก้าหรือเปล่าไม่ใช่ซาก้าเลเจนด์เอ้ยซาก้า ไปแล้วเปิดมาก็ไปแล้วนะครับ ไปแล้วความชิบหายวายวอด นี่นะครับป้าผมเล่นให้เลยก็แล้วกันนะครับมามีคนขอมาเขาเล่นซะเลยนะครับ ด่านผมเล่นด่านไหนไปแล้ววะ ไม่รู้อะเล่นไปเลยเถอะ ขออภัยไม่ทำคลิปนานนะครับ ขออภัยที่ไม่ได้เล่นแบบเรียงๆที่ว่ามานะครับ มีคนขอมาก็เล่นไปก่อนนะครับประมาณนั้นมาเดี๋ยวจัดให้นะครับสำหรับอุลตร้าแมน อุลตร้าแมนอะไรวะ อ๋อเลเจนด์ <laughs> ฟองแฟงปิ้งปิ้งพิชิตใจเธอโอ้ยมาเลย พิชิตใจมึงเอออ๋อ อ๋ออุลตร้าแมนซา ไม่ใช่ซาก้าดิกูเป็นอะไรกับซาก้าเนี่ยอุลตร้าแมนแม่งเลเจนด์มันไม่มี ไม่มีลำแสงปิ้วปิ้วนะครับการปล่อยแสงแบบธรรมดาใส่ไข่ที่ไม่ใช่โอวัลติน <coughs> รูปแบบการต่อสู้มันก็เหมือนกับคอสมอสเลยนะครับ มันเหมือนกับคอสมอสเปรียบนะครับสำหรับรูปแบบการต่อสู้ แน่นอนเขาต้นแบบมาจากคอสมอสมั้ง ซึ่งผมสงสัยเลยว่ามันมันเป็นร่างรวมของ ร่างรวมของอะไรวะ <laughs> ลืม <laughs> ร่างรวมของไอ้พวกเออ ไอ้สองคนนั่นแหละเออ ร่างรวมของคนนั้นอะ <coughs> เพราะว่ารูปแบบการเล่นมันเป็นแบบนี้นะครับ น่าจะ น่าจะเอามาก่อนอะ รูปแบบการต่อสู้ของเลเจนด์อาจจะไม่ใช่แบบนี้ก็ได้นะครับ เออก็ทำออกมาเป็นเกมให้เล่นก่อนประมาณนั้นน่ะ นี่ครับนะเหมือนคอสมอสแทบทุกซุปเปอร์เปอร์ ซุปเปอร์เปอร์ยกเว้นรูปร่าง เขาว่าเขาว่าอุลตร้าแมนเลเจนด์เขาว่าเขาว่าเครื่องโคตรแหลกเลยตอนนี้ เขาว่าพลังมันร้ายกาจนะครับ ใส่ monster หรือว่าใส่ใครนี่เดียวตายนะครับเขาว่างั้นนะ ไม่รู้ว่าอันนี้จริงหรือหลอก ว้าวอันนี้มันครึ่งหลอดไงเออ แล้วก็ต้องดูดูอะไรนะ ดูไปอีกก่อนว่ามันแรงขนาดนั้นแหละ หรือว่าโมหรือเปล่านะจ๊ะเบบี โมหรือเปล่า มาดูกันว่ามันจะแรง แรงขนาดนั้นแหละ ตีกับอุลตร้าแมนนะครับผมเล่นไปเรียงๆไปนะครับ <coughs> เพิ่งหายจากไข้นะครับเสียงมันก็แปลกๆนิดนึงนะครับซึ่งปกติเสียงผมมันจะแปลกกว่าแล้วนะ <laughs> อุลตร้าแมนสุดหล่อเลเจนด์ แปลงร่างสุดหล่อโอ้โหหล่อเสมอ หล่อทุกคนตอนนี้ หล่อทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ว่ะ ตียอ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 พี่เป็นกังฟูนะ กังฟูแพนด้าสามยอเฮ้ยฮ่อฮ่อประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ดูซิว่าอุลตร้าแมนสุดหล่อของเรามันจะตายห่าหรือเปล่า ปิช ฮ่อโอ้ยเชี่ย อุลตร้าแมนสุดหล่อไรเดอร์คิก ใครหล่อกว่าใครเดี๋ยวมารู้กัน ทำไมเลเจนด์มันซ่าพลังทำไมเครื่องกูมันแหลกจังวะ พลังมีอานุภาพถึงตกเครื่องผมแหลกเลยแหละ เครื่องผมกระตุกเลยแหละขนาดนั้นเลยแหละพลังปีฉากอุลตร้าแมนทีเดียวตาย โอ้โห คือ ถึงเลือดมันจะเต็มมันก็ตายนะครับถ้าผมถ้าผมเดา ท่านี้แม้แต่แม้แต่ทาทารัสมันก็ยังวิ่งหนีนะครับโอ้มันถึงกับเปิดวาร์ปอย่างเงี้ยเออมันเพ่นเลยอะ ไปภาคสามก็ไม่เห็นเลเจนด์แล้วนะครับ ไปภาคสามนี่ก็ตัดบทออกซะเลยนะครับมันโหดมันโหดเกินอ่ะเออ ถ้าเอาไว้ในเรื่องเนี่ยมันเฮ้ยบิกินท่าอะไรอ่ะอ๋อสามสาม ถ้าเอาไว้ในเรื่องเดี๋ยวมันจะ <laughs> เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันจบเร็วนะครับหนังอ่ะเออ น่าจะตบพวก แอสโซลูเทียนหายหมดแป๊บเดียวอะ <laughs> ไม่ควรเก็บไว้ในหนังนานนะครับสำหรับตัวพวกตัวเทพๆเนี่ย <laughs> เออผม ดูมามีแต่อุลตร้าแมนก็เทพเทพทุกตัวเลยนะครับ ดูจากหนังมา ไม่เคยมีสัตว์ประหลาดเทพๆออกมาเลยนะเออ อย่างเช่นทาทารัสคิดว่ามันออกมามันโหดนะเว้ยเอออาจจะเป็นตัว last boss แบบเหมือนเบเลียออกมาอาละวาดโหดแม่ง เอาไปมาเจอเลเจนด์ก็หนีซะแล้วนะครับ <coughs> ซึ่งผมคิดว่าในจักรวาลคงไม่มีไม่มีอะไรสู้อุลตร้าแมนได้แล้วล่ะ <laughs> เลิกเลิกหวังเถอะไอ้เหี้ยแม่งอะอุลตร้าแมนแม่งก็โหดเกินอะบางทีอะ เออ ทำอย่างอื่นเถอะ สัตว์ประหลาดย่อ ไอเลเจนด์นี่ก็ไม่ต้องเล่นแล้วนะกูว่าแม่งก็โหดเกินไอ้เหี้ย แม่งโหดที่กูไม่อยากเล่นนะตอนเนี้ย หัว โห ฟ้าพลังให้มันแรงๆหน่อยตกทีเดียว ฟ้าขาวเลย ฟ้าขาวเลย อุลตร้าแมนเทพเจ้า โหดมากจริงๆเลยนะจ๊ะเบบี เลเจนด์มันโหดไปนะครับไม่ค่อยจะเล่นเท่าไหร่ <laughs> โอเคอันนี้สุดท้ายแล้วนะจ๊ะเบบี อู้เจอกับพี่ใหญ่เซอร์ฟี่เออเขาว่าอุลตร้าแมนโซฟี่ก็ลำลำแสงแรงนะครับ มันอาจมันแรงจริงหรือเปล่านะจ๊ะเบบี เออผมเออผมก็เล่นมาแล้วดีกว่าอะไรของกูเนี่ย <laughs> ลำแสงอุลตร้าแมนโฟฟีมันแรงนะครับเพราะว่ามันแรงนะเว้ย ดูซิว่าเลเจนด์เราจะสู้ได้หรือเปล่านะจ๊ะเบบีเอาเอา ฮ่าโยฮุโยฮิฮิฮะฮุยะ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  เล่นนานๆหน่อยกับอุลตร้าแมนโซฟี่เนี่ย โอ้ยเฮียแม่งเตะหน้าท้อง เฮ้ยยอ ทำลายม่านเมือง คืองานของอุลตร้าแมนนะจ๊ะเบบี นี่ต่อยต่อยหัวนมต่อยหัวนม ต่อยหัวนมลาย เฮ้ย รัดคอแคกออฟนี่ โซฟี่เป็นอะไรไป แสดงฝีมือมันมากกว่านี้หน่อย พี่เล่นด้วยเฉยๆเนี่ยถ้าพี่เอาจริงนี่น้องปิวแล้วนะ โอ้ถ้าไม่ตายไหม double kick นี่ โอ้ยบ้านเมืองปะเทือน เอาเอาเป็นเอาจบเกมไหมล่ะโอเคจบก็จบไป <laughs> ลึบ ปล่อยพลังขั้นสุดยอดให้มันเห็น ชาร์จจนชาร์จจนฟ้าสาง อ้อเฟฟี่ไอ <laughs> เซฟี่อะไรวะโซฟี่กำลังเมาอยู่ โซฟี่กำลังเมาอยู่นะครับนะเลเจนด์ก็เลยใส่สนักเลย จบแค่นี้นะครับ <coughs> มันก็จบแล้วนะครับ <laughs> ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ